สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณแต้มรวมนะคะ2ตัวบนนะคะ แบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรกันนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมนะคะ2ตัวบนนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรนะคะ สถิตินะคะการเทียบชนนะคะ20งวดนะคะแอดเลือกมาเป็นแต้มนะคะแบบ4หลักนะคะสมาชิกที่มีโปรแกรมรันนะคะก็สามารถแคปตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออก903นะ0บวก3เท่ากับ3แบบนี้นะคะ ชนที่แต้ม359นะคะออก903เข้ามาที่แต้ม3ชนที่แต้ม9กับ1ผลรางวัลออกมาที่272เข้ามาที่แต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม9กับ1ผลรางวัลออกมาที่872นะคะเข้ามาที่แต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม579ผลรางวัลออกมาที่605นะคะเข้ามาที่แต้ม5งวดต่อมาชนที่แต้ม35นะคะผลรางวัลออกมาที่530นะคะ เข้ามาที่แต้ม3งวดต่อมาชนที่แต้ม680นะคะผลรางวัลออกมาที่453นะคะเข้ามาที่แต้ม8งวดต่อมาชนที่แต้ม60นะคะผลรางวัลออกมาที่782นะคะ เข้ามานะคะที่แต้ม0งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม5นะคะผลรางวัลออกมาที่478นะคะเข้ามาที่แต้ม5งวดต่อมาชนที่แต้ม39นะคะผลรางวัลออกมาที่812นะคะเข้ามาที่แต้ม3งวดต่อมาชนที่แต้ม2นะคะผลรางวัลออกมาที่202เข้ามาที่แต้ม2งวดต่อมาชนที่แต้ม02นะคะผลรางวัลออกมาที่446นะคะเข้ามานะคะที่แต้ม0งวดต่อมานะคะชนที่68นะคะผลรางวัลออกมาที่951เข้ามาที่แต้ม6งวดต่อมาชนที่91นะคะผลรางวัลออกมาที่990นะคะเข้ามาที่แต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม46นะคะผลรางวัลออกมาที่097นะคะเข้ามาที่แต้ม6งวดต่อมาชนที่แต้ม246นะคะผลรางวัลออกมาที่757นะคะเข้ามาที่แต้ม2งวดต่อมาชนที่แต้ม680นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่544นะคะเข้ามาที่แต้ม8งวดต่อมาชนที่แต้ม60นะคะผลรางวัลออกมาที่979นะคะเข้ามาที่แต้ม6และนะคะงวดต่อมานะคะชนที่แต้ม915นะคะผลรางวัลออกมาที่063นะคะ เข้ามาที่แต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม460นะคะผลรางวัลออกมาที่395นะคะเข้ามาที่แต้ม4งวดที่ผ่านมานะคะเขาชนกันนะคะที่แต้ม3กับแต้ม5ผลรางวัลออกมาที่603นะคะเข้ามาที่แต้ม3นะคะเสร็จแล้วนะคะเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราใช้หลักหมื่นบวกร้อยบน บวก10บน4ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก6เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก0นะคะเท่ากับ0ค่ะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวบนนะคะในสูตรที่1นะคะเป็นแต้มคู่นะ0 2 4 6สูตรที่2นะคะเราจะใช้หลักหมื่นบวกร้อยบน บวกหน่วยบน3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6 5บวก6เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0นะคะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6เราจะได้นะแต้มรวมนะ2ตัวบนในสูตรที่2นะคะเป็นแต้มคู่นะคะ0 2 4 6สูตรที่3นะคะเราใช้หลักหมื่นบวกร้อยบน หน่วยบนหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่4 5บวก6เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2ค่ะ2บวก2เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8เราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวบนนะคะในสูตรที่3นะคะแต้ม2 4 6 8สูตรที่4นะคะเราใช้หลักหมื่นร้อยบนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2 5บวก6เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก2นะคะเท่ากับ6นะคะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวบนนะคะในสูตรที่4นะคะเป็นแต้มคู่นะคะ6 8 0 2ครบแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ0 2 4 6 0 2 4 6 2 4 6 8 6 8 0 2นะคะ เรามาดูตัวชนนะคะตัวชนนะคะ0เนี่ยมีทั้งหมดนะคะ3สูตรนะคะ ต่อไปนะคะ2นะคะ2ต่อไป4นะคะ4ก็มี3สูตรนะคะต่อไป6นะคะ ในงวดนี้เนี่ยได้ตัวชนนะคะทั้งหมดนะคะ2ตัวนะคะก็คือแต้ม2นะคะ กับแต้ม6นะคะในงวดประจำวันที่นะคะ16 มีนาคม 2567 นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบแต้มรวม2ตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะเดี๋ยวอาจจะไป เขียนนะคะว่าแต้ม2กับแต้ม6นะคะมีที่ คู่ไหนมั่งให้นะคะ แต้ม2นะคะแต้ม6นะคะแต้ม2นะคะก็จะมีที่02 11 39 48 57แล้วก็66นะคะแต้ม6นะคะก็จะมีที่06 15 24 33 0 1 2 3 4 5 6นะคะ6 7 9แล้วก็88นะคะ แต้ม2นะคะ0 2 1 1 3 9 8 4 5 7 6 6นะคะแต้ม6ก็จะไปที่0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 8 8นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าแต้ม4นะคะเขาชนกันนะคะที่ แต้ม4ชนกัน3สูตรนะคะเดี๋ยวแอดกันไว้ให้นะคะแอดแต่แต้ม4นะคะอะไรบวกอะไรได้4แบบนี้นะคะแต่ว่าแอดจะกันให้นะ คู่ชุดนะคะ6 8แบบนี้แล้วกันนะคะเสร็จแล้วนะคะถ้าแต้ม8มานะคะ ไม่ใช่แต้ม8สิต้องแต้ม0นะคะ แต้ม0 4 6อันนี้คือตัวกันนะคะในกรณีที่แต้ม4เขาชนกัน3สูตรนะคะมานะคะแต้ม0แล้วชนกันนะคะ3สูตรนะคะแล้วก็มานะคะตัวกันนะคะ6 8แต้ม4นะคะ4 6แต้ม0นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกพิจารณาดูนะคะในชุดนะคะที่เป็นแต้มรวม2ตัวบนนะคะเพื่อนๆนะคะชอบแต้มไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ